บีจีโพสต์ขายบัตรเกม ACL ดวลฟรอนตาเลเจอแฟนบอลแห่คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ แฟนเพจของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดถูกแฟนบอลเข้าไปคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากภายหลังจากที่ได้โพสต์เชิญชวนให้มาซื้อตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขัน AFC Champions League เกมที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มในสัปดาห์หน้า 2 เกมก่อนหน้านี้ของทัพกระต่ายแก้วแพ้ 2 นัดติดจมบ๊วยของกลุ่มและโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์คือการต้องชนะรวดเพื่อไปต่อซึ่งเกมกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ถือเป็นเกมที่สำคัญมากๆของทีมซึ่งทีมได้โพสต์จำหน่ายตั๋วอย่างเป็นทางการแล้ว อย่างไรก็ตามแฟนบอลจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันคือไปในทางติมากกว่าชมซึ่งประเด็นส่วนใหญ่มาจากการที่สโมสรส่งนักเตะไปรับใช้ทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมแค่ 2 คนเท่านั้น คือจักรพันธ์ไพสุวรรณและพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลส่วนตัวหลักไม่ปล่อยให้ทัพช้างศึกของมาโน่โพลกิ้งไปใช้งานเลยทำให้โดนด่ากันเยอะมากๆ